สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลครับ พี่น้องครับเราอยู่ในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นในโลกนี้แล้วก็ส่งผลทำให้หลายๆคนคิดว่าพระเจ้าของเราผู้ทรงยุติธรรมนั้นทำไมพระองค์จึงไม่สำแดงความยุติธรรมให้เกิดขึ้นทำไมพระองค์จึงปล่อยให้ความอยุติธรรมเกิดขึ้น พระเจ้าอยุติธรรมหรือเปล่า และเมื่อวานนี้ก็ได้พูดถึงเรื่องของคุณหมอท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งชื่อว่า เอ็ม Scott Peck ท่านเขียนครับว่า life is difficult ชีวิตเป็นเรื่องยากครับ และสิ่งที่เป็นข้อความที่สำคัญในหนังสือของท่านอาจารย์เพก คุณหมอเพก นะครับสามารถที่จะถอดความได้อย่างนี้ครับว่า ชีวิตเป็นเรื่องยากและนี่คือความจริงที่ยิ่งใหญ่ หนึ่งในความจริงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มันเป็นความจริงที่ยิ่งใหญ่เพราะ เมื่อเราเห็นความจริงนี้ เราจะอยู่เหนือมันได้ เมื่อเราเห็นความจริงนี้อย่างแท้จริง เมื่อเรารู้จริงๆว่าชีวิตยาก เมื่อเราเข้าใจและยอมรับจริงๆแล้วแล้วก็ ชีวิตก็จะไม่เป็นเรื่องยากอีกต่อไป เพราะว่าเมื่อไรก็ตามที่เรายอมรับความจริงว่าชีวิตลำบาก มันก็ มันก็ไม่ยากแล้ว พี่น้องเห็นด้วยหรือเปล่าครับเห็นด้วยกับสิ่งที่คุณหมอเพกได้นำเสนอไหมครับ เมื่อเราเข้าใจความจริงและยอมรับความจริงว่าชีวิตยุ่งยาก ชีวิตเป็นเรื่องยาก ต่อไปนี้ชีวิตก็จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ต่อไปครับท่านก็เขียนว่า ความจริง ก็คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเราซึ่งมักจะเกิดขึ้นเมื่อเรารู้สึกไม่สบายใจอย่างยิ่ง ไม่มีความสุข เมื่อเราไม่สมหวัง เนื่องจากในช่วงเวลาดังกล่าวเกิดความรู้สึกไม่สบาย ไม่ รู้สึกว่าเป็นเรื่องสบายใจ และเรามีแนวโน้มที่จะก้าวออกจาก ความคิดของเราความรู้สึกของเราแล้วเริ่มค้นหาวิธีการที่แตกต่างกันหรือคำตอบที่แท้จริง และเนี่ยครับคือสิ่งที่ ท่านพยายามที่จะนำเสนอ เรื่องเกี่ยวกับความจริง เขาบอกว่าความจริงก็คือ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเราที่มักจะเกิดขึ้นเมื่อเรารู้สึกไม่สบายใจ พี่น้องครับ เห็นข้อดีของความไม่สบายใจเห็นข้อดีของความทุกข์ยากลำบากไหมครับ มันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด เพราะว่าอะไรครับเพราะว่า เราจะมีแนวโน้มที่จะก้าวออกจากชีวิตเดิมๆของเรา หาวิธีการที่แตกต่างและจะพบกับคำตอบ ที่แท้จริงพบกับการเปลี่ยนแปลงชีวิตครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ คุณหมอเพก ก็ได้พูดถึงเรื่องของความเจ็บป่วยทางอารมณ์นะครับ ท่านเขียนนี้ครับว่าความเจ็บป่วยทางอารมณ์คือการหลีกเลี่ยงความจริงในทุกวิถีทาง การหลีกเลี่ยงความเป็นจริง ในชีวิต สุขภาพทางอารมณ์ เราจะต้องเผชิญกับความจริงในทุกๆวิถีทาง เราจึงจะไม่เจ็บป่วย พี่น้องครับ การเจ็บป่วยทางอารมณ์นะครับ ก็คือเราพยายามหลีกเลี่ยงความเป็นจริงที่เกิดขึ้น เราต้องหัดยอมรับมันนะครับ และเราต้องรู้ว่าพระเจ้าของเรานั้นเป็นพระเจ้าที่ควบคุมในทุกๆสถานการณ์ และชีวิตของเราที่เราเรียกว่าเป็นความความเป็นจริงหรือ reality ก็คือสิ่งที่พระเจ้ารับรู้รับทราบ และพระเจ้าอนุญาตให้เกิดเพื่อที่ชีวิตของเรานั้นจะเปลี่ยนแปลงได้รับบทเรียนและเติบโต ไปกับพระองค์ และเห็นถึงพระคุณและพึ่งพาพระองค์มากยิ่งขึ้นในความเชื่อศรัทธาที่เรามีต่อพระองค์ และในเวลาเดียวกันเราจะใกล้ชิด กับพระองค์มากยิ่งขึ้น ความทุกข์นั้นไม่มากกว่าพระเมตตาครับ และอีกประโยคหนึ่งครับที่ประทับใจมาก ผมอยากจะอ่านเป็นภาษาอังกฤษให้พี่น้องฟังนะครับ Until you value yourself, you won't value your time. Until you value your time, you will not do anything with it. แปลความครับว่า จนกว่า คุณจะเห็นคุณค่าในตัวคุณเอง คุณก็จะไม่ให้คุณค่ากับเวลาของคุณ และคุณจะไม่ทำอะไรกับมัน จนกว่าคุณจะเห็นคุณค่าของเวลา ผมอยากจะแปลแบบจับใจความนะครับ เราจะไม่มีวันเห็นคุณค่าของเวลา จนกว่าเราจะเห็นคุณค่าของตัวเองครับ เราจะไม่มีวันเห็นคุณค่าของเวลาจนกว่าเราจะเห็นคุณค่าของตัวเอง และเราจะไม่พยายามทำอะไร จนกว่าเราจะเห็นคุณค่าของเวลา เราจะไม่ทำอะไรเลย ถ้าเราไม่เห็นคุณค่าของเวลาครับ พี่น้องครับเวลาเป็นสิ่งสำคัญ ชีวิตของเราก็เป็นสิ่งสำคัญ เราจะต้องให้คุณค่าของทั้งสองอย่างครับ และเมื่อเราเห็นคุณค่าของของเวลาและเห็นคุณค่าของตัวเราเอง แน่นอนครับผลงานจะเกิดขึ้น เราจะเริ่มลุกขึ้นมาทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง แม้ว่าเราจะมีความทุกข์ยากลำบาก อย่างไรก็ตาม ขนาดใดก็ตาม หนักหนาสาหัสรุนแรงมากขนาดไหนก็ตาม พี่น้องครับเห็นคุณค่าของตัวเองครับ เห็นคุณค่าของเวลาครับ และเมื่อเห็นคุณค่าของเวลาคุณค่าของตัวเอง แน่นอนครับ ผมเชื่อแน่ว่าหลายคนที่ฟังเสียงศิษยาภิบาลในวันนี้จะลุกขึ้นมารับใช้พระเจ้าครับ ขอพระเจ้าช่วยเหลือนะครับ และเมื่อเรากลับไปศึกษาพระธรรมโยบดูนะครับเราจะรู้เลยครับว่าพระธรรมโยบนั้นทันสมัยมากเพราะว่าเหตุการณ์ที่โยบเจอเราก็เจอเหมือนกันนะครับ โยบนั้นได้ร้องแรกแหกกระเชอถึงความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นในโลกนี้ซึ่งก็ตรงใจกับพวกเรานะครับ พี่น้องดูนะครับไม่ว่าจะเป็น สิ่งที่เป็นความยากลำบากหนักหนาสำหรับโควิด สิบเก้า ที่เข้ามา และไม่ว่าจะเป็นสงคราม ของยูเครนที่ทำให้มีคนมากมายเป็นล้านคนที่พลัดพรากจากมาตุภูมิ ไม่ว่าจะเป็นเด็กน้อยผู้บริสุทธิ์นั้นได้สูญเสียคุณพ่อคุณแม่ในสงคราม ไม่ว่าจะเป็นศิษยาภิบาลถูกจับ แล้วก็ถูกขังคุก ไม่ว่าจะเป็นเด็กน้อยๆที่แอฟริกา ที่อดอยากปากแห้งและเป็นโรคขาดอาหาร คริสเตียนหลายหลายคนต้องตายในช่วงที่ชีวิตรุ่งเรือง หรือแม้แต่มิชชันนารีทั้งหลายที่เข้ามาในประเทศไทยเขาต้องเสียสละชีวิตของเขาเสียสละครอบครัวของเขาภรรยาตายบ้างลูกตายบ้างตัวเองตายบ้างทิ้งไว้ซึ่งลูกกำพร้าหรือหญิงม่ายที่เป็นภรรยาของตน พี่น้องครับคนนับแสนนับล้านในแถบยุโรปตะวันออกที่มีความสงบสุขทั้งที่ไม่เคยคิดถึงพระเจ้าเลย สิ่งต่างที่เกิดขึ้นในทุกวันนี้ทำให้เราเห็นเรื่องของความยุติธรรมมันอยู่ห่างไกลจากโลกของเราจริงๆและเราก็ รู้สึกว่าพระเจ้าของเรานั้นไม่ยอมทำอะไร พระเจ้าเงียบทำไมพระเจ้าถึงทำให้เราผิดหวังได้ ชีวิตของเรานะครับ ก็มีคำถามพวกนี้ดังมากขึ้นเรื่อยๆ และเราก็ร่ำไห้ เราโหย ให้กับ สิ่งต่างเหล่านี้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ลึกๆของเราพี่น้องครับเรายังหวังว่าพระเจ้าแห่งความรักและเปี่ยมด้วยฤทธิ์อำนาจพระองค์นี้จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ทำไมพระองค์ยังไม่ทำล่ะ พี่น้องครับช่วงชีวิตของเราแต่ละคนนะครับ จะต้องเกิดคำถามนี้ครับว่าพระเจ้ายุติธรรมจริงหรือ และคำถามนี้ก็เป็นคำถามเดียวกันที่สั่นคลอนศรัทธาของโยบที่มีต่อพระเจ้า จนกระทั่งภรรยาของโยบนะฮะ ก็เลยตัดสินใจคุยกับโยบบอกว่าเอาอย่างนี้ จงแช่งด่าพระเจ้าแล้วตายเสียเถิดไปตายเสียเถิด เพราะว่าพระเจ้าที่เราเคารพรักมานักหนา พระเจ้าที่เรากราบไหว้นมัสการ ไม่เห็นได้อยู่ในความยุติธรรม ไม่เห็นได้ช่วยพวกเราเลย ทำไมจะต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมากับครอบครัวของเราด้วย ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะหลับหูหลับตาเชื่อพระเจ้าแห่งความรักได้เมื่อทุกสิ่งมันปรากฏมาอย่างนี้ ไม่เมื่อสิ่งต่างที่เราสะสมมามันหายไปหมดในชั่วพริบตา ในเมื่อพระเจ้าแห่งความรัก พระองค์บอกว่าพระองค์ทรงรักแต่ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรากำลังจะล่มสลาย และพวกเราก็ อาจจะเป็นโยบในศตวรรษนี้ก็ได้นะครับ โยบในศตวรรษนี้หลายต่อหลายคนก็เห็นด้วยกับสิ่งที่โยบ พูดและภรรยาของโยบพูดเหมือนกัน และคนที่เห็นด้วยก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน พี่น้องครับนั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆเราจะได้ข้อสรุปอย่างไรครับ หลายคนก็สรุปว่าพระเจ้าไม่มีอยู่จริง หลังจากที่เผชิญกับความยุติธรรม ที่ไม่มีอยู่จริง เราเรียนรู้เรื่องความยุติธรรมที่ไม่มีอยู่จริงไม่ได้เกิดขึ้นจริงในโลกนี้ มันเป็นไปได้อย่างไงที่จะมีความยุติธรรมเท่าเทียมกันสำหรับทุกคน แน่นอนครับ เมื่อพวกเขาสรุปว่าพระเจ้าไม่มีอยู่จริง หลังจากที่เผชิญกับความอยุติธรรมที่เลวร้าย ไม่เพียงแต่เกิดขึ้นกับตัวเองเท่านั้นเกิดขึ้นกับประวัติศาสตร์ของโลกด้วย สัญชาตญาณของคนก็ยังรู้สึกว่า ทำไมพระเจ้าเป็นแบบนี้ฉะนั้นฉันไม่คบกับพระองค์ดีกว่า ฉันเลิกกับพระองค์ดีกว่า พี่น้องครับ สัญชาตญาณของเราแท้จริงแล้วเรามีพระฉายของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเรานะครับจิตสำนึกของเราก็จะคงจะต้องยอมรับว่ามีพระเจ้า เราหลายคนเวลาที่เราพบกับความทุกข์ยากลำบากพบกับทางตันพบกับความซึมเศร้าพบกับสภาพที่ไม่เราไม่สามารถช่วยตัวเองได้นั้นเราก็ยังคงมีความรู้สึกว่าพระเจ้ามีอยู่จริง มีพระเจ้าอยู่ดีครับ และพระองค์ทำให้เรารู้สึกโกรธแค้น เรารู้สึกเหมือนกับถูกหักหลัง พี่น้องครับไม่ว่าเราจะรู้สึกอย่างไรก็ตาม พระองค์ก็ยังเป็นพระองค์เองอยู่วันยังค่ำพระองค์ไม่เคยเปลี่ยนแปลง พระองค์ไม่เคยเปลี่ยนแปลงความรักที่พระองค์มีกับเราครับ ขอให้เรามองข้ามประเด็น ที่ว่าพระเจ้าไม่ยุติธรรม ไปถึงพระลักษณะที่เราได้เรียนรู้ เราได้ประจักษ์จากประสบการณ์ของเราที่มีกับพระองค์ เราสามารถที่จะคงไว้ซึ่งความสัมพันธ์ที่เรามีกับพระเจ้าได้ตลอดไปด้วยครับ พี่น้องครับอยากจะหนุนใจพี่น้องในวันนี้ อย่าลืมรักษาความสัมพันธ์ในขณะที่ เรามีความสัมพันธ์และมีความรู้สึกดีๆกับพระเจ้าอยู่ ไว้ใช้ครับ เป็นเครื่องป้องกันเป็นเครื่องห่อหุ้ม เป็นภูมิคุ้มกันเวลาที่เรามีความรู้สึกที่ไม่ดีกับพระเจ้าในอนาคตที่อาจจะเกิดขึ้นได้ แล้วถึงตรงนั้นครับภูมิคุ้มกันก็จะเกิดผล รักษาความเชื่อความศรัทธารักษา ชีวิตนิรันดร์ของเราไว้จวบจนลมหายใจสุดท้ายของชีวิต ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระองค์ สำหรับความรู้ในพระวจนะของพระเจ้า ทำให้พวกข้าทั้งหลายรู้ถึงความจริง ความจริงที่เกิดขึ้นในชีวิตของโยบ พระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์ขอสารภาพว่าในหลายๆครั้งชีวิตของพวกข้าพระองค์ทั้งหลาย ได้ท้อใจ ได้ออกห่างจากพระเจ้า และไม่พอใจพระองค์ โกรธพระองค์ แค้นเคือง ในสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำกับชีวิตของพวกเรา ขอพระองค์ทรงโปรดยกโทษ ทรงโปรดประทานความศรัทธามากขึ้น และ พัฒนาความสัมพันธ์ของข้าพระองค์ทั้งหลายกับพระองค์มากยิ่งขึ้น เพื่อที่ข้าพระองค์จะศรัทธาเชื่อมั่นและยึดในความศรัทธาเชื่อมั่นนี้ จนลมหายใจสุดท้ายของชีวิต กราบทูลอธิษฐาน ขอพระองค์ทรงปกป้อง พิทักษ์รักษาจิตวิญญาณของข้าพระองค์ทั้งหลาย ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
พระเจ้า พระบิดานิรันดร์ พระองค์เท่านั้น ที่ข้านมัสการ พระเยซู ผู้เป็นความหวัง ของใจ ข้าพึงอาศัย เชื่อในพระองค์เท่านั้น พระเมตตา หลั่งมาดังฝนชุ่มช่ำ เมื่อเดินในน้ำพระทัย ข้าจะวางใจพระองค์ตลอดไป ความรักพระองค์มันคงโอบล้อมตัวข้า ตลอดชีวิตข้างหน้า จะขอพึ่งพาพระคุณ พระเจ้า พระบิดานิรันดร์ พระองค์เท่านั้น ที่ข้านมัสการ พระเยซู ผู้เป็นความหวัง ของใจ ข้าพึงอา ใส เชื่อในพระองค์เท่านั้น พระเมตตาหลั่งมาดังฝนชุ่มช่ำเมื่อเดินในน้ำพระทัย ข้าจะวางใจพระองค์ตลอดไป ความรักพระองค์มันคงโอบล้อมตัวข้า ตลอดชีวิตข้างหน้า จะขอพึ่งพาพระคุณ พระเมตตา หลั่งมาดังฝนชุ่มช่ำเมื่อเดินในน้ำพระทัย ข้าจะวางใจพระองค์ตลอดไป ความรักพระองค์มันคงโอบล้อมตัวข้า ตลอดชีวิตข้างหน้า จะขอพึ่งพาพระคุณ ชีวิตที่เหลือข้างหน้า จะขอพึ่งพา พระคุณ